พิจารณาอยู่พิจารณา
เราดูว่ามีเลขบ้างไหม
โอ้โห เอาไหนหาเลขให้ เอฟ ซี หน่อยสิ
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยายเห็นนะฝันนะเลขมันอยู่บนหลังเต่านะสามตัวเรียงเลยแล้วถูกด้วย ถูกสองใบ
อันนี้มีเลขปะล่ะ
เราก็ไม่กล้าซื้อ
หาเลขดิ
ใต้ดินก็ไม่ได้แพงเพราะมันอยู่ต่างจังหวัด
เอาดูเลขดิ เห็นเลขอะไรแล้วบอก เอฟ ซี ด้วยนะ
โอ้ตัว
เอาเจอยังอะเลขอะ เลขอะไร
ยังไม่มีเลขมันเล็กจัด เต่าก็ตีตีทุกทีไม่ตีอื่นเนี่ย
มันเหมือนไอ้
เต่าหักก็เลย
คล้ายๆเต่าญี่ปุ่น
เออแต่มันมันชายมันสวย
แล้วเต่าหัก
แล้วอูมแล้วเกิดมันอ้วนเหมือนเป็นนั่นแค่อ้วน
อ่ะ ถ้าเต่าหักอย่างเงี้ยมันจะหุบเข้าไป
เออเต่าหักมัน ขีดกลางเลยเคยเห็นแล้ว
อันนี้ไม่มีไง
มันอูมแต่มันอูมดี
อันนี้มันเพิ่งเกิดได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยกระดองยังนิ่มอยู่เลย
อืม ใช่ไหมแต่สวย